เริ่มจากการนำข้าวเปลือกเทลงในถังพักข้าว ข้าวเปลือกจะถูกโรยลงบนตะแกรงคัดแยก เพื่อคัดแยกสิ่งเจือปนออก เมื่อคัดแยกแล้วข้าวเปลือกจะถูกลำเลียงผ่านชุดลำเลียงขึ้นไปกระเทาะเปลือก เมื่อกระเทาะเปลือกแล้ว จะไหลผ่านตู้ลม ซึ่งทำหน้าที่ดูดแกลบออก จากนั้น ข้าวที่กระเทาะแล้วจะถูกนำส่งขึ้นไปยังชุดแยก และจะแยกข้าวที่กระเทาะไม่เกลี้ยงออกนำมาเพื่อขึ้นไปกระเทาะใหม่ ส่วนข้าวที่กระเทาะออกแล้วจะมีเมล็ดหักและเมล็ดดี และรำที่ได้จากการกระเทาะจะแยกออกมา และปลายหักซึ่งเป็นข้าวหักก็จะแยกออกมาอีกช่องทางหนึ่ง และก็จะได้ข้าวเมล็ดเต็มที่สมบูรณ์เพื่อนำไปใช้ต่อไป